ป่าเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์เด้อเพิ่นหน่อไม้ไร่พี่น้องเพิ่น มาถ้ำมืดพุ่นเด้พี่น้อง ขึ้นมาเฮียมแม่น้ำโขงพี่ ไกลเด้อพี่น้องมาเลาะหาเห็ด แต่ว่า คันแม่นยามเห็ดเพาะเออบ่แม่นเห็ดละโงก เห็ดเผิงออกพี่น้องเอ้ยหาบเมื่อบ่ได้มาแถวนี้ อุดมสมบูรณ์หลาย แต่ว่าเขาเจ้าก็จุดไฟ ปีนี้ย้านฟ้าวคือเก่าอยู่ ถ้าปีใดบ่จุดไฟบ่ เว้ยเห็ดเอาไปบ่เบิดป่าเห็ดแถวนี้เจ็ดพันไร่ หาลงไปพี่น้องเอ้ย อวยเมื่อแล้วล่ะ อวยกลับแล้วไปหารถแล้วค่ะไปหารถแล้ว มันบ่มีมีแต่เห็ดเพาะเฒ่าๆได้ผู้ละกำสองกำ บ่ได้หลาย แถวนี้ก็ป่าเห็ดหลังไผ่หลังเขียว ปีนี้ย้านบ่ออกอยู่ดอก ไฟไหม้เบิดแล้วเด้อค่ะ กองมัน สามารถมาชมป่าเที่ยวป่าซื่อๆเด้อพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ป่าธรรมชาติ เขาเอิ้นอิหยังก็คือแม่ปะ ดงถ้ำมืดเนาะ ดงถ้ำมืดมาผาสั้นเขาเอิ้น แถวเสาเฉลียงพี่น้องแต่ว่าไกลเสาเฉลียงมา ประมาณสิบกิโล ต้นกอยพี่น้องกอยเครือกอย เครือกอยพี่น้อง อยู่นี่ก็ ประมาณจักโมงแล้วตอนนี้ จะอวยกลับแล้วก็ ไปลงภูถ้ำมืดจะไปเก็บผักอีหลอก ลำอีหลอกพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องไปเก็บลำอีหลอกจักหน่อย ขอบคุณหลายๆค่ะ